อ่าก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่สามนะคะของแรงไฟฟ้าก็คือเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าสำหรับการต่อวงจรไฟฟ้านักเรียนชั้นป หก จะได้เรียนอยู่สองแบบนะคะก็คือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะคะก่อนอื่นเรามารู้จักการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมกันก่อน การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเป็นอย่างไรก็คือวงจรไฟฟ้าที่ประกอบไปด้วยเซลล์ไฟฟ้านะคะเซลล์ไฟฟ้าก็อย่างคลิปที่แล้วเซลล์ไฟฟ้าคือเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้านะคะเช่นถ่านไฟฉายแบตเตอรี่เนี่ยเราเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้าแล้วก็มีตัวนำไฟฟ้าตัวนำไฟฟ้าก็คือสายไฟนะคะสายไฟแล้วก็มีหลอดไฟหลอดไฟก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะถ้ามีสามส่วนเนี้ยเราเรียกว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะเราเรียกว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะอ่ะดูต่อเลยนะคะ อ่ะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเรานะคะเราจะพบวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายหลายหลายที่เลยยกตัวอย่างเช่นกระบอกไฟฉายอย่างบ้านใครเคยนะคะสมัยนี้จะหาดูได้ยากและกระบอกไฟฉายนะคะกระบอกไฟฉายจะหาดูยากเดี๋ยวนี้เพราะเดี๋ยวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตซะส่วนใหญ่ไม่มีกระบอกไฟฉายและกระบอกไฟฉายนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะ กระบอกที่มีถ่านไฟฉายขนาดใหญ่หรือจำนวนถ่านมากขึ้นนะคะหลอดไฟก็จะสว่างขึ้นนะคะอย่างถ้าบ้านใครมีนะคะอ่ะกระบอกไฟฉายเนี่ยข้างในกระบอกไฟฉายจะมีถ่านนะคะถ่านอย่างมากสามก้อนนะคะสามก้อนเรียงต่อกันขั้วบวกต่อกับขั้วลบ นะคะขั้วบวกต่อกับขั้วลบถ้า เราซื้อถ่านมาใหม่ๆแล้วเราไปใส่เนี่ยหลอดไฟจะสว่างมากแต่ถ้าเราใช้ไปนานๆนะคะใช้ไปนานๆไฟมันก็จะสว่างน้อยลงนะคะกระบอกไฟฉายนะคะอ่าต่อมา อ่า เราสามารถนำเซลล์ไฟฟ้านะคะหรือถ่านไฟฉายเนี่ยมาเรียงต่อกันเพื่อให้หลอดไฟสว่างนะคะเรียงต่อกันโดยบวกต่อกับลบนะคะบวกต่อกับลบเราเรียก ว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะเรียงเป็นทางยาวไปเลยเนี่ยเราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมคือการนำ เซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาเรียงต่อกันโดย ขั้วบวกนะคะของ เซลล์ไฟฟ้าอันนึงจะต้องต่อกับขั้วลบเหมือนที่ครูเก่งบอกนะคะ การต่อไฟฟ้าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมก็คือการเอาเซลล์ไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าถ่านไฟฉายมาต่อกันเป็นทางยาวบวกต่อกับลบนะคะ บวกต่อกับลบ เราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรม การต่อแบบอนุกรมที่เห็นในชีวิตประจำวันเราบ่อยที่สุดก็คือกระบอกไฟฉายนะคะ กระบอกไฟฉาย อ่า นี่คือลักษณะการต่อแบบอนุกรมนะคะ คือขั้วบวกจะต้องต่อกับขั้วลบ เห็นไหมคะ ขั้วบวกจะต้องต่อกับขั้วลบของอีกก้อนหนึ่งนะคะ บวกกับลบ บวกสีเหลืองนะคะ บวกสีเหลือง เครื่องหมายบวกเห็นแล้วเนี่ยนะคะ มาต่อกันเนี่ย บวกต่อกับลบ เราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรม และจะต่อเป็นทางแนว แนว แนวนอนใช่ไหมคะ แนวนอนยาวไปเลยนะคะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมจะช่วยเพิ่มความต่างศักย์ไฟฟ้า ความต่างศักย์ไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าแรงดันไฟฟ้านะคะ ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าในวงจรเพิ่มขึ้น ทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ หลอดไฟสว่างเพิ่มขึ้น เนี่ยลักษณะการต่อแบบอนุกรมนะคะ ที่ครูเก่งวงไว้เนี่ยเราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะ อ่ะ แล้วภายในบ้านเราเนี่ยคะ บ้านเราก็จะมีการต่อหลอดไฟอยู่สองแบบนะคะ การต่อหลอดไฟในบ้านเราเนี่ยจะมีการต่ออยู่สองแบบนะคะ ก็คือการต่อแบบอนุกรมและการต่อแบบขนานนะคะ ไฟบนบ้านเราที่เราใช้ณปัจจุบันเนี้ยจะมีการต่ออยู่สองแบบ คือการต่อแบบอนุกรมและการต่อแบบขนานนะคะ การต่อไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เมื่อเราถอดหลอดไฟฟ้าหลอดใดหลอดหนึ่งออก จะทำให้หลอดที่เหลือดับหมด นะคะ การต่อแบบอนุกรมพูดง่ายๆ การต่อแบบอนุกรม ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียหรือดับ จะพลอยให้หลอดอื่นดับไปด้วย แต่ถ้าต่อแบบขนาน ต่อแบบขนานนะคะ ต่อแบบขนาน ถ้า ดวงไฟดวงใดดวงหนึ่งเสียนะคะ ดวงอื่นยังสามารถสว่างได้นะคะ ดวงอื่นยังสามารถสว่างได้ นี่คือข้อแตกต่างของการต่อแบบอนุกรมกับต่อแบบขนานนะคะ การต่อแบบอนุกรม ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับหรือเสีย นะคะ จะทำให้หลอดอื่นดับไปด้วย ถ้าต่อแบบอนุกรม แต่ถ้าต่อแบบขนานนะคะ ต่อแบบขนาน หลอดใดหลอดหนึ่งเสีย หลอดอื่นๆยังสามารถใช้งานได้ ง่ายๆนะคะ คิดถึงการต่อแบบอนุกรม คิดถึงกระบอกไฟฉาย นะคะถ้ามันบรรจุสามก้อนเราเอาก้อนใดก้อนหนึ่งออกหลอดไฟก็จะไม่สว่าง แต่ถ้าพูดถึงหลอดไฟแบบขนาน นะคะมองไฟที่บนบ้านเรานะคะในบ้านเราเนี่ยหลอดไฟนะคะหลอดไฟในบ้านเราเนี่ยถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียหลอดอื่นยังสามารถ ให้ความสว่างได้เพราะฉะนั้นหลอดไฟที่บ้านเรานะคะในบ้านเราส่วนใหญ่จะต่อแบบขนานนะคะต่อแบบขนาน ข้อแตกต่างนะคะอนุกรม หลอดใดหลอดหนึ่งเสียพอให้หลอดอื่นดับไปด้วยแต่ถ้าขนาน หลอดใดหลอดหนึ่งเสียหลอดอื่นยังสามารถให้ความสว่างได้นะคะ มาดู การต่อหลอดไฟอย่างที่ครูบอกการต่อหลอดไฟฟ้านะคะเมื่อต่อหลอดไฟฟ้าสองหลอดเรียงต่อกันนะคะเรียงต่อกันประจุไฟฟ้าจะไหลจากถ่านไฟฉายไปยังหลอดไฟฟ้าหลอดแรกและต่อไปยังหลอด ที่สองกลับมาที่ถ่านไฟฉายอีกครั้งทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลเพียงทางเดียวเราเรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะคะดูภาษาไทยอาจจะยากดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูมีรูปภาพให้นะคะ การต่อหลอดไฟฟ้าเมื่อเราต่อหลอดไฟฟ้าสองหลอดเรียงต่อกันเรียงต่อกันนะคะหลอดไฟเรียงต่อกัน ประจุไฟฟ้าจะไหลจากถ่านไฟฉายไปยังหลอดไฟฟ้าหลอดแรก แล้วก็จากหลอดแรกไปยังหลอดที่สองแล้วก็กลับมาที่ถ่านไฟฉายทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลเพียงทางเดียวเราเรียกการต่อแบบนี้ว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะการต่อแบบอนุกรมเมื่อนำหลอดไฟออกจากวงจรนี้หนึ่งหลอดหรือหลอดไฟดวงอื่นก็จะดับทันทีนะคะ เป็นเพราะวงจรจะเปิดนะคะวงจรจะเปิดเราเรียนและถ้าวงจรเปิดแสดงว่ากระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรนะคะ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมกระแสไฟฟ้า นะคะกระแสไฟฟ้าจะผ่านหลอดไฟทุกหลอดหลอดไฟทุกหลอดจะใช้พลังงานที่มาจากแหล่งเดียวกัน แต่ละหลอดจึงได้รับพลังงานบางส่วน ถ้าหลอดไฟฟ้านะคะหลอดไฟฟ้าในการต่อแบบอนุกรมแต่ละหลอดจึงสว่างน้อยนะคะสว่างน้อยกว่าเมื่อมีหลอดไฟฟ้าเพียงหลอดเดียวในวงโคจรนะคะถ้าเราต่อแบบอนุกรม หนึ่งหลอดหนึ่งถ้ามีดวงไฟหนึ่งดวงนะคะดวงไฟจะสว่างนะคะสว่างมากแต่ถ้าเราเอาหลอดไฟมาต่อกันอีกสักสองดวงสามดวงหลอดไฟแต่ละดวงจะมีความสว่างน้อยลงนะคะจะมีความสว่างน้อยลง อ่าอันนี้คือภาพนะคะภาพอย่างที่ครูเก่งบอกเมื่อสักครู่เนี้ยถ้าเราดูภาษาไทยเราอาจจะงงอ่าลักษณะนี้เราเรียกว่าการต่อแบบ อนุกรมเห็นไหมคะถ่านไฟฉายหรือเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยมันต่อกันขั้วบวกต่อกับขั้วลบไอ้ดำๆเนี่ยดำๆเนี่ยที่เป็นพลาสติกเนี่ย คุณครูใช้คำว่ากระบะกระบะถ่านนะคะตอนสมัยครูเรียนครูเรียกว่ากระบะถ่านนะคะกระบะถ่านแล้วมีหลอดไฟสองดวงนะคะหลอดไฟสองดวงกระแสไฟฟ้าก็ไหลทางเดียวนะคะกระแสไฟฟ้าไหลทางเดียวทำให้หลอดไฟดวงนี้สว่างแล้วก็ถ่ายเทมายัง นี้ดวงนี้ก็จะสว่าง แต่ถ้าดวงใดดวงหนึ่งเสีย จะพลอยให้หลอดอื่น นะคะดวงไฟอีกดวงจะไม่สว่างนะคะนี่คือข้อเสียของการต่อแบบอนุกรมนะคะการต่อแบบอนุกรมคือการนำถ่านเนี่ยมาเรียงต่อกันแนวเนี้ยแล้วหลอดไฟก็เรียงต่อกันแบบนี้นี่คือรูปนะคะนี่คือรูปจะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าไหลจาก นะคะทางนี้ขั้วบวกนะคะไหลมาปื๊ดไหลมามาถึงหลอดไฟหลอดไฟก็จะถ่ายเทมาอีกหลอดหนึ่งแล้วก็ไหลไปทิศทางเดียวกันนะคะเราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะ อ่าแล้วสังเกตนะคะในวงจรเนี้ยจะเป็นวงจรปิดแสดงว่าวงจรปิดคือกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนะคะไหลครบวงจรนี่คือ ฝั่งซ้ายมือนะคะเป็นเป็นรูปภาพนะคะเป็นรูปของจริงเลยแต่ฝั่งขวาจะเป็นสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ของการต่อแบบอนุกรมเนี่ยต่อกันแบบนี้เราเรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะคะอ่ะต่อมา อ่ะ เมื่อต่อหลอดไฟฟ้าสองหลอดแบบขนานเราจะมาพูดถึงแบบขนานนะคะ อ่าจะมีทางเดินของประจุไฟฟ้าไปสองทางนะคะจะมีทางเดินของประจุไฟฟ้าไปสองทางทางที่หนึ่งประจุไฟฟ้าไหลจากขั้วบวกของถ่านไฟฉายผ่านหลอดไฟดวงที่หนึ่งไปยังขั้วลบของถ่านไฟฉายทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนะในขณะเดียวกัน นะทางที่สองที่มีหลอดไฟฟ้า หลอดที่สองก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรเช่นกันการต่อหลอดไฟฟ้าที่ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลในวงจรมากกว่าหนึ่งทิศทางนะคะมากกว่าหนึ่งทิศทางเราเรียกว่าการต่อแบบขนาน อนุกรมจะมีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเพียงทางเดียวเหมือนเมื่อสักครู่เนี้ยคือไหลจากขั้วบวกมาอนุกรมนะคะไหลจากขั้วบวกมาแต่ถ้าเป็นต่อแบบขนานทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าจะไม่มีทิศทางเดียวและจะมีทิศทางมากกว่าหนึ่งทิศทางนะคะ การต่อแบบอนุกรมนะคะทิศทางของกระแสไฟฟ้าจะไหลเพียงทิศทางเดียวแต่ถ้าแบบขนานจะมีสองทิศทางขึ้นไปนะคะ อ่า การต่อแบบขนานหลอดไฟนะคะหลอดไฟทั้งสองจะไม่มีการแบ่งพลังงานกันการต่อแบบอนุกรมจะแบ่งพลังงานกันเหมือนหารแต่ถ้าเป็นขนานเราจะไม่แบ่งเลยหลอดไฟแต่ละหลอดสามารถให้พลังงานได้เต็มที่เพราะฉะนั้นหลอดไฟที่มีเขาเรียกอะไรความความเข้มข้นของหลอดไฟครูเรียกไม่ถูกนะคะที่มันมีขนาดเท่ากันความสว่างก็จะเท่ากันด้วยนะคะ อ่าอันนี้คือสัญลักษณ์ของการต่อหลอดไฟแบบขนานเห็นไหมคะถ้าอนุกรมหลอดไฟมันจะต่อกันไปทิศทางเดียวแต่ขนานเห็นไหมคะต่อขนานอ่าพูดง่ายๆขนานมันจะเหมือนกับมันอยู่บนหัวเราอะนะคะแหงนไปขึ้นข้างบนเนี่ยมองเข้าไปอ้าวหลอดไฟในบ้านเนี่ยคือต่อแบบขนานแต่ถ้าอนุกรมนึกถึงกระบอกไฟฉายเอามาต่อกันขั้วบวกต่อกับขั้วลบนะคะแต่ขนานเนี่ยลักษณะแหงนหน้าขึ้นมองเพดานบ้านเราเลยนะคะหลอดไฟที่บ้านเราคือการต่อแบบ ขนานเพราะฉะนั้นการต่อแบบขนานถ้าดวงไฟของครูเก่งดวงล่างเสีย ถามว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปดวงที่สองไหมมีนะคะมีเพราะดวงที่สองเขาใช้ทิศทางการไหลอีกอีกฝั่งหนึ่งอีกเส้นหนึ่งถูกไหมลูกอีกเส้นหนึ่งไม่เกี่ยวกันถูกไหมคะไม่เกี่ยวกันอ่ะหมายความว่ากระแสไฟฟ้าไหลมาเลยจากขั้วบวกปื๊ดเห็นป่ะ มันจะมีทางแยกมานี่ด้วยแล้วก็มีลงมาทางแยกมานี่ด้วยถ้า สมมุติมานี่ตรงนี้เสียอ้าวเสียก็เสียไปไม่เกี่ยวแต่หลอดนี้ยังติดเหมือนเดิมนะคะติดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหลอดไฟที่บ้านจึงนิยมต่อแบบขนานนะคะนี่คือรูปการต่อแบบขนานนะ อ่า เห็นไหมคะต่อแบบขนานอนุกรมอนุกรมมาต่อกันขนาน นะคะอีกแบบหนึ่งขนานก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะอ่าวันนี้นะคะดูลักษณะการต่อของอนุกรมและการต่อแบบขนานข้อดีของการต่อแบบอนุกรมและข้อดีของการต่อแบบขนานมันเป็นยังไงข้อเสียมันเป็นยังไงนะคะลองสรุปนะคะดูหลายๆครั้งนะคะไม่ใช่ไม่ดูเลยนะคะดูหลายๆครั้งแล้วก็อ่านหนังสือประกอบนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันพุธนะคะ